สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่องวัฒนาพาไปสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูอ่อมเนื้อครับ อ่อมเนื้อ ก่อนอื่นก็ต้องไปเก็บผักครับ เก็บผัก เก็บผักมาใส่อ่อมเนื้อ มีผักหยังแหน่ก็เดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บ ออกจากประตูครัวไปนี่ก็แม่นโลดล่ะครับ ออกจากประตูครัวมาอันดับแรกก็สิเจอผักอีเลิศครับ อ่อมนี่ก็ต้องใส่ผักอีเลิศครับพี่น้อง ผักอีเลิศ ผักมันหลายอย่างก็เอาอย่างละบ่หลายครับ เพราะว่ามันมีหลายอย่าง ต่อไปเป็นผัก เป็นมะเขือ เขืออ่อนเนาะ เอามะเขืออ่อนนำครับ เป็นมะเขืออ่อน นี่ มะเขืออ่อนๆ ต่อไปก็เก็บพริกครับพี่น้อง เก็บพริก พริกนี่ต้องเอาพริกดิบ เทิงตำและเทิงใส่พริกหลอนำพร้อม เอาใส่เป็นเม็ดพร้อมเด้ผมว่า หลังจากตำใส่แล้วก็ใส่เป็นเม็ดพร้อม พริกสด พริกดิบเนี่ยเอาใส่เป็นเม็ดพร้อม แล้วก็มีผักฮาดครับ ผักฮาดดอกเหลืองๆ นี่ สมัยซุมื้อเขาเอิ้นรสหม่าล่า คันรสแบบนี้ รสหืนๆ ยวดๆ นี่เอิ้นรสหม่าล่านี่ ผักฮาดครับน้อง ผักฮาด มักหลายใส่หลายครับ คันบ่มักหืนหลายก็บ่ต้องใส่หลาย ผักฮาดนี่ มันยวดลิ้นครับ แต่ผมมักหลายเติบอยู่ ผักฮาดแล้วก็ผักโหมก็อยู่ติดกันนี่ครับ อันนี้ก็ผักโหมอ่อนแบบนี้ ต้นนี้แฮ่งอ่อนคักนี่ ยอดผักโหมครับ ยอดผักโหมอ่อนครับ ผักโหม ถ้าบ่เด็ดบ่อยมันก็เป็นดอกไว อันผักโหม โหมใหญ่นี่ครับ ผักโหมแล้วก็ ต่อไปก็ไปหาผักหยังบัดนี้ มาต้นหอมครับ ต้นหอมก็ต้องใส่ครับ ต้นหอม อันนี้มันรอบสองแล้ว มันบ่งามปานใดครับ ต้นหอม ต้นหอม กับตะไคร้ครับ ตะไคร้ใส่อ่อม เอ๊ะ มะเขือต้นนี้มีหน่วยบ่เนาะ เห็นดอก เพิ่งจะเป็นดอกครับ แล้วก็มีผักอ่อมแซบครับ ผักอ่อมแซบ ใส่จักหน่อย ผักอ่อมแซบนี่ ผักอ่อมแซบหรือว่าไอ้ตำลึงหวานของอันนี้ครับ ภาษาไทยเรียกตำลึงหวาน ภาษาอีสานเรียกผักอ่อมแซบ โอ้ หมากพริกนี่ พริกคุ้มนี่ดกคักพี่น้อง มันรากดิน มันรากดินแล้วมันหนักหลาย มันดกหลายหมากพริก เอาอีกจักหน่อยกันนะ ต้นหอมต้นนี้แฮงงามหลายพี่น้อง ยอดบักใหญ่ นี่มะระขี้นกครับพี่น้อง มะระขี้นกหรือผักหะ อันนี้มะระขี้นกหรือผักหะ ใส่อ่อมได้คือกันครับ อันนี้หอมป้อม ชีหอมหรือหอมป้อม บ่ได้ใส่ดอกหอมป้อมครับ